ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะ แม่ติ๋มจะพาทำนะคะ หมูผัดพริกหยวกนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เมนูหมูผัดพริกหยวกค่ะ ค่ะแม่ติ๋มเปิดไฟ ค่ะ นี่นะคะแม่ติ๋มเอาน้ำมันลงก่อนนะคะ เราก็เอากระเทียมลงนะคะ
กระเทียมนี่สับหยาบๆนะคะเพื่อนๆ
อ่า แล้วก็คนกระเทียมเออให้กระเทียมเขา เหลืองสักนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาหมูลงนะคะ พอกระเทียมไม่นี่แล้วก็เอาหมูลงนะคะ ค่ะอันนี้ก็ใช้หมูครึ่งกิโลนะคะเดี๋ยวนะ ค่ะ เดี๋ยวผัดเราผัดหมูให้หมูสุกกันหน่อยกันนะคะ ให้หมูสุกก่อนนะคะ เพราะของไอ้พวกไอ้พวกไอ้ พริกหรืออะไรอะเขาสุกง่ายกว่าหมูนะคะ อันนี้เราเอาพริกไทยลงนะคะ เดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนนะคะ ค่ะทุกคนคะแม่ติ๋มจะเติมพริกนี่ไปนิดนะคะ เพราะว่าพริกอ่าหยวกอ่ะมันจะไม่เผ็ดนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่กินเผ็ดนะคะ ก็ไม่ต้องเติมนะคะ อันนี้นี่แม่ติ๋มจะเติมไปเพื่อให้มันมีออกรสเผ็ดหน่อยนะคะ นะคะ นะคะ ตอนนี้แม่ติ๋มก็จะใส่ไข่ไปนะคะ
ไข่ใช้อยู่สามฟองนะคะ
เราไม่ต้องตีให้มันมันมันแตกอะไรเท่าไหร่นะคะ อ่ะอย่างนี้เราก็ใส่ผักลงไปได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเติมนี่นะคะซีอิ๊วขาวนะคะ ค่ะ ซอส ปรุงรสฝาเขียวนะคะ ค่ะทุกคนคะท่านี้คืออย่างนี้นะคะถ้าของเราผัดน้อยเราก็ใส่น้อยนะคะเครื่องนะคะ เครื่องนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ตามที่ที่เราผัดเราผัดมากเราก็ใส่มากนะคะ เครื่องปรุงนี่นะคะ นะคะตอนนี้เราก็เอาพริกนี่ลงนะคะ
พริกหยวกใส่ลงไปค่ะ
พริกหยวกใส่ลงไปนะคะ อันนี้พริก พริกฟ้าเนาะ
พริกเม็ดใหญ่
พริกเม็ดใหญ่นะคะใส่ลงไปนะคะ ผสมกันนะคะนี่นะ คนที่ผัดไม่ต้องเติมพริกอันนี้ก็ได้เอาแต่พริกหยวกนี่อย่างเดียวก็ได้นะคะ ถ้ามันดูจะแห้งไปเราเติมน้ำน้ำมันลงไปได้นะคะ ทีนี้เราก็มาเปิดปรุงนะคะชูรสนะคะ นี่นะคะ อันนี้รสดีนะคะ รสดีนะคะ อันนี้น้ำตาลนะคะ อันนี้เราก็คนนะคะ ก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ค่ะทีนี้เราผัดไปพอพริกสุกอะไรนี่เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เยี่ยมอร่อยค่ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราไปพอเอ่อไปพร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันที่โต๊ะอาหารนะคะ เก็บหน่อยค่ะ ทุกคนคะ หมูผัดพริกหยวกแม่ติ๋มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ พร้อมกินได้แล้วค่ะนะคะ ค่ะ มีเครื่องเคียงนะคะ ปลาสลิดทอดด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะ ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ใครๆก็ไปทำได้นะคะ สูตรนี้ไปทำได้เลยนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ค่ะ นะคะ หมูผัดพริกหยวกนะคะ ค่ะ แม่ติ๋มจะขอตัวกินแล้วนะคะ ค่ะ ก็ทุกคนแม่ติ๋มขอฝากนะคะ อ่า แม่ติ๋มเชฟประจำบ้านนะคะชอบคลิปนี้นะคะ แม่ติ๋มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ ค่ะ แม่ติ๋มขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ แม่ติ๋มจะขอตัวกินแล้วค่ะ